สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กับหน้าตู้ลูกเต๋าตู้ใหญ่เลยนะตู้นี้เป็นตู้ สี่สิบห้าคูณสี่สิบห้าคูณสี่สิบห้า นะครับ คือ สี่สิบห้า ทุกด้านนะครับผมจุน้ำได้แบบโคตรเยอะนะครับ ตู้เนี้ยจริงๆแล้วอ่ะผมทำโปรเจกต์ซักเกอร์ไปนะครับ ก็ไม่ได้มาถ่ายจริงจังให้ดูนะครับ เพราะว่าไม่สำเร็จนะ ไม่สำเร็จนะที่นี้คือมันเป็นโรคนะครับทุกคน ก็ก็เลยมีตัวที่ร่วงไปบ้างนะครับ โคตรเสียใจแล้วคือตัวนี้คือเลี้ยงมาเป็นปีแล้วด้วยนะครับ ก็ร่วงไปก็ตัวสองตัวนะที่ร่วงไปนะครับผม ก็เสียใจมากๆนะ ก็เลยโอเคอยู่ตู้นี้ไม่ work แล้วนะครับ ก็เลยย้ายไปตู้เดิมที่มันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กินอาหารร่าเริงกันดีขึ้นนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่า แต่พวกบาดแผลอะไรที่ติดเชื้อก็ไม่เห็นมีแล้วนะครับ ก็น่าจะดีขึ้นภายในเร็ววันเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับผม ส่วนตู้นี้นะ จริงๆแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะ ตอนแรกกะจะเลี้ยงปลาบู่ไทยนะครับ แต่ปลาบู่ไทยเราก็มีตู้ไปแล้วนะ ก็เลยคิดไปคิดมานะครับ เลี้ยงไอ้นี่ดีกว่า เลี้ยงปลาผีเสื้อติดหินดีกว่านะครับ ก็พวกผีเสื้อเวียดนาม บัตแมดี้ ผีเสื้อจีนอะไรแบบนี้นะครับ ผมจะมารวบรวมใส่ตู้นี้ให้หมดเลยนะครับ และผมเห็นผมไป search หาในคลิปต่างประเทศที่ที่เขาเลี้ยงกันนะ เขากระหน่ำใส่หินกันแบบเยอะๆเลยนะ ผมก็อยากจะทำแบบนั้นบ้างนะ ก็เลยมาอัดคลิปให้ทุกคนดูกันนะครับ ส่วนก้อนข้างหน้านี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นก้อนหลักเราเลยนะครับผม เป็นไง โอ้โห โคตรหนักนะทุกคน นี่ลองพามิดไปนะ เพราะว่า กลัวนะครับ กลัวจริงๆ กลัวมันไปมีแรง มีแรงเขาเรียกอะไร แรงกดทับอยู่ณจุดๆเดียวนะครับ ก็เลย วางบนหินพามิดมันซะเลยนะครับผม เป็นไงเท่ไหมโทน โคตรเท่นะครับผม แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียงเดี๋ยวผมผมจะเรียงหินนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะกระหน่ำใส่หินที่บ้านผมมีนะครับ อาจจะสีไม่เหมือนกันเลยสักก้อนนะ อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ ผมจะใส่หินแบบเยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ ผมก็ต้องรดน้ำก่อนนะ เพราะว่ากินน้ำค่อนข้างเยอะนะครับผม ส่วนตู้นี้นะครับ กองค่อนข้างที่จะ ผมคิดว่าไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่แต่ผมจะ run น้ำไว้นานๆของนานๆให้ตู้มันเขียวแบบขจีเลยนะครับ ก็เป็นกองฟองน้ำสองตัวนะครับ แล้วก็กองแขวนนะครับ ก็ดีหน่อยที่ว่าผีเสื้อเวียดนามผมแบบไม่ได้มีเป็นสิบยี่สิบตัวขนาดนั้น มีแค่ประมาณเจ็ดสิบตัวแล้วกันนะ ตีรวมๆมาสิบตัวนะครับ ก็ค่อนข้างไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวมากระหน่ำใส่หินกันดีกว่า หินก็มีหินที่เขียวแล้วด้วย แล้วก็นู่นนี่นั่นนะครับ ส่วนน้ำนะครับก็จะเป็นใช้น้ำเก่าอยู่นะครับผม น้ำเก่าของตู้ปลาซักเกอร์นี่แหละนะครับ ที่ มันมันไม่ติดเชื้อแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะรัน ตู้เขียวได้ดีกว่านะครับ เพราะว่า เออตัวนี้มันเริ่มเขียว หน่อยๆแล้วถ้าทุกคนเห็นนะครับ แต่เป็นเป็นปุยๆนะครับ เป็นตะไคร่แรกเริ่มนะครับ ถ้าไอ้ปุยๆนี้หายไปเดี๋ยวตะไคร่กินบอลหรือว่าไบฟิล์มมันก็จะเกิดขึ้นมา มากกว่านี้นะครับผม ก็จะมีขี้ปลาเล็กน้อยก็ก็ก็โอเคนะเอาไว้ให้แบคทีเรียกินนะครับ แล้วก็มีกุ้งสุรา นิดหน่อยนะครับ พวกคริสตัลบีนิดหน่อยนะ ให้มันไปกิน เศษๆคาตู้นี้ไว้แล้วกันให้มันรันระบบไปนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวมาจัดกันเลยดีกว่า จัดไป เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอ้โห หิน หินคายฟอง เรียบร้อยแล้วนะ เช็ดกระจกก่อน เป็นไงทุกคน สุดยอดไหม แปลกๆเลยนะ แต่เดี๋ยวเขียว มาหน่อยมันก็เท่เองนะทุกคน ผมเคย ผมลองทำกับตู้เล็ก สามสิบคูณสามสิบ ไอ้ตู้นี้นะ พอใส่หินเล็กๆ กอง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 ให้มันแบบครอบๆเงี้ย ไม่โคตรสวยอะทุกคน ไม่ ไม่เสียดายไม่ได้ถ่ายดูนะครับ แต่มีคลิปสั้นๆเดี๋ยวเดี๋ยวลงให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ โคตรเท่ เท่มากมายนะครับ เป็นไงทุกคน โอ้หินคายฟอง <laughs> ก็ผมก็จัดแนวแบบ รอบข้างใหญ่นะครับ จริงๆแล้วข้างหลังนี้ถ้าสูงได้อีกจะสวยกว่านี้เลยนะไอ้รูเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยหาอะไรหา ถ้าถ้าถ้ามีหิน ถ้าไปร้านหินอีกนะ เดี๋ยวมาหามาปิดนะครับ เออก้อนกลางๆมาปิดอ่ะ จริงๆแล้วตู้ใหญ่ๆเงี้ย แนะนำให้ใช้ไซส์ก้อนกลางอย่างเงี้ยทั้งหมดดีกว่านะ ก้อนเล็กมันไม่คืออะไร ก้อนเล็กมันเหมาะสมกับสำหรับตู้เล็กนะครับ สามสิบคูณสามสิบอะไรแบบนี้ครับ แต่ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมีเท่านี้แล้วใช้เท่านี้ไปก่อนครับ ก็ประมาณนี้แหละการจัดนะครับ ก็หินก็กินไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ของตู้ครับผม ก็เดี๋ยวรอ หินมันช่ำๆเลย นะครับ แบบรอหินแบบ เขียวๆทั้งตู้เลยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูทีตอนลง ปลาผีเสื้อแล้วกันนะครับผม น่าจะ work อยู่นะผมว่า เอาจริงอ่ะผมลองเลี้ยงซักเกอร์ตู้โล่งอะนะไม่ทำไมเป็นไรไม่รู้ทำไมผมเลี้ยงไม่ work นะทำไมเวลาทำอะไรมันให้มันรกๆแล้วมัน work เฉยเลยนะ ทุกทีเลยนะครับไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน นะครับผมว่าอันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับส่วนแรงกดทับของหินก็ไม่น่ามีปัญหาเลยแล้วผมเอาโฟมมาลองแล้วนี่หนาตึบเลยโฟมน่าจะเซนหนึ่งได้เลยนะเนี่ย สิบมิลได้เลยนะเนี่ยร้อยด้วยตะกี้ถ้าเห็นกัน รอยไฟหล่นเลยนะครับ ก็เป็นไงทุกคนสวยไหม เช็ดไฟก่อนเมื่อกี้ไฟหล่นน้ำนะครับ รอรอผีเสื้อ เรามีผีเสื้อ เอส พี หางฟ้าสองสามสองตัวนะครับแล้วก็บัตรมารี่ สองสามตัวแล้วก็เวียดนามสองสามตัว แล้วก็ หางแดงมีตัวหนึ่งหรือสองตัวเนี่ยจำไม่ค่อยจะได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเอามาลงตู้นี้กันนะครับผม อาจจะลงปลากระเป้าแคะ หน่อยนึงนะครับเพราะว่าไม่ไม่แน่ใจว่ามีหอยหรือเปล่าแต่ ดูจากตาเปล่าไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ ผมว่าไม่นานหรอกตู้นี้น่าจะเขียวไว้อยู่นะครับก็ ก็ลืมไม่ได้แล้วทุกคนตัวทำตะไคร่เขียวนะครับ นี่ถ้าใครถามว่าใช้แบ็คอะไรดีเอซูฝาทองนะครับตัวจบผมว่าตัวจบสุดแล้วใช้ได้ทุก ตู้ไม้ตู้เลยนะตู้แม่น้ำก็ใช้ได้ครับ ใส่เลยผมใส่แค่นี้พอนะครับไม่ใช่หรอกเปลือง อ่า ประมาณนี้นะครับก็เสร็จแล้วผมว่า เพราะว่าเรามีหินหินเขียวแล้วไงหินเนี้ยเขียวเขียวปิดเลยนะครับในที่จริงแล้วในในนอกกล้องอ่ะหินเนี้ย หินนี้นะครับหินนี้หินนี้เขียวแล้วนะครับ ก็มีหินด้านบนบนเขียวมาหน่อยผมอันนี้บางบางหินมันลงตู้มาแล้วไง นะครับ ก็เดี๋ยวรอวันลงปลาผีเสื้อนะครับ ปลาผีเสื้อมันอยู่ตรงนี้มานานมากแล้วตั้งแต่สงกรานต์นะทุกคนก่อนสงกรานต์ประมาณวันที่สิบเมษายน <laughs> แล้วมันกินตะไคร่ในตู้แบบ กระหน่ำกินเลยนะครับจนแบบแทบไม่เหลือตะไคร่แล้วอ่ะนะครับผมก็เลยโอเค จริงๆมันก็อยู่ได้นะทุกคนก็แปลกใจเหมือนกันนะว่ามันอยู่แบบรกๆนี้ได้ด้วยนะแล้วมันอยู่ได้แบบ ค่อนข้างดีด้วยนะซึ่งผมก็แอบเป็นห่วงกันว่าเอ้ยจะย้ายย้ายมันมาแล้วมันจะเป็นอะไรเปล่าวะเหมือนซักเกอร์อะไรเงี้ยนะผวานิดนึง นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราย้ายให้มันดีกว่าเพราะว่าตรงนี้มันแคบไปหน่อยนะครับแต่มันก็อ้วนแหละครับ ตอนนี้มีประมาณห้าหกตัวนะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ ปลามาเลยกันนะครับเอาเอา เอาเป็นไงทุกคน โอเค โอเคครับ นี่มานี่เลย detail วันนี้ ครับ ก็มีหลากหลายหินเลยนะ ถ้ามีหินเนี้ยหมดเลยน่าจะสวยกว่า แต่ไม่เป็นไรหินก็สวยเหมือนกันนะครับ มีหลายหินหลายสีดี เขาบิวประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนไฟผมก็ใช้ Helios เอ ส สาม Pro กับ เอ สอง mini นะครับ กองเล็กไปหน่อยนึงนะครับ แต่มีกองฟองน้ำมาช่วยอยู่นะครับ ก็น่าจะพอได้นะครับ ก็มีมีเหรียญนิดหน่อยนะครับ ก็มี flow น้ำ flow น้ำผมว่าก็ก็ไม่แย่นะ มีทางกองฟองน้ำด้านหลังนะครับ แล้วก็ หัวเจ็ตพุ่งลงมานะครับผม โอเคครับผม ยังไง ฝากติดตามตู้นี้ด้วยกันนะครับ ผมทำ playlist ไว้เป็นตู้ปลาผีเสื้อแล้วกันนะครับ run ยาวๆเลยนะครับ ให้มันเขียวจริงๆอ่ะนะครับ ผมค่อยเอามาลงนะครับ เพราะมันอยู่ตู้นี้ได้อยู่แล้วนะครับ โอเคผม เดี๋ยวผมยังไง ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนผมก็กดไลค์ หรือว่ามาคอมเมนต์พูดกันได้ แล้วก็ ฝาก Shopee ด้วยนะครับ เผื่อใครอยากได้ เอ ส สาม Pro หรือว่า กองยักษ์ หรือว่า ไฟ Helios ที่มันเป็นไฟแถวตรงอันนี้ก็แรงนะครับ โอเคผม สวัสดีครับ มาทุกคน มาถ่าย นิดหน่อยให้ดูนะ พอดีน้ำใสแล้ว นะครับ หลังจากทำเสร็จที่เห็นขุ่นๆนิดหน่อยข้างหน้านี่เป็นกระจกนะทุกคน ใส่กิ๊กเลยนะครับ พอ พอแบบนิ่งๆนะครับผมแป๊บเดียวเองครับด้านข้างนี่ก็มีตะไคร่ เขียวๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับ แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นนะ ว่า พวก biofilm แล้วก็ แบคทีเรียดีๆ green wall ตะไคร่เขียวก็มันมีอยู่แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ มาถ่ายให้ดู ชวบหนึ่งนะครับ รอลุ้นผีเสื้อได้เลย ผมว่า work นะ ในความคิดผมมันแวบหนึ่งมาว่าว่า work นะแบบพอหินเยอะอย่างนี้นะทำเหมือนที่เขาเลี้ยงกันที่เขาได้ลูกกันด้วยนะ ทำลกๆเข้าไว้อย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวมารับชมกัน ติดตามกันต่อไปนะครับผม